ฮัลโหลวันนี้เราก็มาเล่นในโหมด Blood Money ต่อนะ กำลังมันเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นแมกนัม เราขอใช้ตัวนี้ดีกว่าครับปืนลูกซองยิงปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โห ลูกเดียวตายจอด เลยทันทีนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะโอ้โหแม่ต้องตอนนี้ไปเลยอะ <laughs> อันนี้กลับมาเป็นเสียงแบบเสียงหล่อบ้างอะไรบ้างนะโอ้หวัดดี โอ้ มันจะเป็นสายเหลืองหรือเปล่าวะ <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน มาสิครับคุณพี่ โอเค เราเข้ามาจนได้ฮะมา เริ่มเกมกันเลย Walk in เท่านั้นนะ Walk in lorry โอเค โอเค affirmative งั้นเดี๋ยวเราไปตรงฝั่งนู้นนะอุ้ยแม่ โอเค แล้วไงต่อ นี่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  นี่ครับ มีการวิ่ง นี่ฮะมันจะมี โอ้เช็ดมาถึงก็ขี้ฮะ ใครใครใคร แล้วรู้ว่า มันต้องลงข้างล่างฮะคือดูเนี้ยมันต้องลงข้างล่างแน่นอน ใครใครไม่มีฮะเราคิดไปเองฮะนี่ เราไปข้างล่างก่อน โอเค เราไปขโมยตังค์ดีกว่า เร็ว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  ไม่มีใครขโมยตังค์เลย เร็วเร็วดิครับ สองโอ้โหนี่มันไปทำอะไรวะเนี่ย ขโมยครับ ไอ้หำทำไมมึงไม่ขโมยครับ มาทำอะไรอยู่เนี่ยเดินไปวิ่งไปวิ่งมานั่นแหละ รู้ครับว่าอยากจะคิวเยอะแต่ว่า โหมดเนี้ยขโมยตังค์ได้แต้มเยอะกว่าไอ้หำแม่ เนี่ย มาต่อมาต่อ
There's one at the grow house.
ได้ตังค์โคตรเยอะเลยฮะเนี้ย เอาอีก หลุดแก๊ปเอาไปอีกแล้วไอ้ห่า โอ้ยไมเคิลเบย์ เดี๋ยวไมเคิลเบย์มาอีกแล้ว fuck โอ้ย โอ้โหแม่โอ้โหโอ้ไมเคิลเบย์ไมเคิลเบย์ เร็วๆดิแม่ง เนื้อพังหมดแล้วตอนนี้ holy shit มันมาอีกแล้ว เราว่าจัดการนี้ก่อน เดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนดีกว่า โอ้ยเฮ้ย เรียบร้อย อันนี้เป็นวอลฝั่งตรงข้ามดีกว่างั้นเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่ง มันต้องตรงนี้ตรงนี้ ต้องหาทางที่บอกว่าไปเร็วที่สุดน่าจะตรงนี้มั้ง โอเค ตรงไหนวะ อ๋อเราต้องยิง นี่โอเคครับ shortcut ไปแล้ว แล้วไปตรงนี้ รู้แล้วต้อง เปิด shortcut ก่อน โอเคตรงนี้ฮะนี่ เงินมาแล้ว เงินมาแล้วจ้า ส่งเงินถึงที่ทุกเวลา ต่อไปก็ไปตรงข้างล่างต่อ ลงนี้ครับ คราวนี้ก็หมูละ เดี๋ยวต้องบูมก่อนบูม โอเค มา เนี่ย มานี้ต่อ โอ้ชิ ควางโมโลท็อป โอเค มาครับนี่ เอาอีก อะไร ยิงอะไรครับช่วยกันขโมยเงินดิ7โอ้โหอีกแล้ว โอ้ยอะไรหนาเนี่ยเร็วๆดิ8 9ครบไป เข้ารูนี้เข้ารูนี้ รูนี้รู ขึ้นไปเลย โอ้ยเฮีย โอ้โห เกือบจะได้เลยนะ โอ้โห โอ้โหทันทีนะครับต้องร้องอย่างนี้เลยนะ ร้องไห้หนักมากฮะ ลงไปฮะ เดี๋ยวลงไปอย่างนี้ แล้วก็ ไปนี้ต่อ อยู่ฝั่งนี้ฮะ โอเคมา เอาอีกแล้ว ปล่อยแกน้ำตาอีกแล้วฮะ โอ้โอ้ มันมีพวกนี้อยู่ฮะ แม่กวนตีน ขโมยตังค์อันนี้ เดี๋ยว โอ้โหอยู่ขึ้น อยู่ไอแบบไร้สาเหตุ เดี๋ยวโอ้ย นี่มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ลงไปล่าง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยขึ้นไว้ไม่ได้เลย นี่อะไรโดนไปฮะ อะไรครับ ตุยตูดมหาเสน่ห์ ระเบิดทั้งขี้ไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่เจ้าอะโอ้โหแม่สุดยอดจริงเลยจริงอะ คนตีนมากเลยโอ้ แม่ง จะอะไรหนาวะ มาฮะ โอเคลงไปทางล่างแล้ว มาขโมยเงินขโมยเงิน มาต่อครับ โอ้ยเร็ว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 นั่น เอาอีก โอเคอย่างนี้ดิ อย่างนี้มาขโมยตังค์เลยครับ โอ้เจ็ดมา โอ้ยไม่ทันอีกแล้วโอ้โห เอาอีกแล้วเมืองอีกแล้ว โอ้โห แล้วดูเอ็มเบ้มมันเดียวขวนตีนใช่ย่อยฮะมันชี้ตรงฟันนะฮะฮ่า โอ้โหแม่งไงเดี๋ยววันนี้ เกิดไม่ได้อีก โอ้แล้วมาเกิดตรงนี้อีก เดี๋ยวโดนข้าง ไปตรงนี้จะไม่ผิด แม่งขโมยเงินไอ้ห่า เดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยไม่ทันเดี๋ยวมันยิงนัดเดียวเราตายแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราก็ยิงนั้นคือมันใช้ปืนไอมีไฟเคแล้วมันยิงนัดเดียวเราตายอ่ะ โปรชัดๆแน่นอนนะ โปรแน่นอนนะ มีคนเล่นโปร Battlefield อะ แม่ นี่ รู้โปรแล้ว เอาอีกแล้ว ไอเฮียม โดนนัดเดียวอีกแล้วโปรสองตัวแล้วตอนนี้ โอ้โห มึงใช้โปรขนาดนี้ใช่ไหม มึงตายได้แน่นอน เชี่ยไอ้ควาย โอ้ยโอ้ยโอ้โห จุดเกิดก็เหี้ยมใช่เล่น มาถึงก็ตายเลยไอ้หำ แม่ ต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว ต้องเปลี่ยนอาวุธแล้ว ทนไม่ไหวแล้ว อุ้ย ใคร ครับ จอบอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาดิ เรียบร้อยหนึ่ง โอ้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  มันใช้ปืนสไนเปอร์อีกแล้ว ตายไปเลยเออนั่นแหละ ไอ้พวกรกสังคม นี่ คราวนี้ดีกว่า ขโมยเงินไม่ได้สักที มาขโมย ใครก็ได้ช่วยยิงคุ้มกันด้วย แล้ว กระเบิดนั่นไง เดี๋ยว เอาอีกแล้วตายแบบไร้สาเหตุอีกแล้วไอ้ห่า3 รอบแล้ว เดี๋ยว มันกดสี่เหลี่ยมไง โอ้ย มึง เนื้อเปิดเพลงร็อกอีก เปิดทำไม กำลังลุ้นอยู่เลย เดี๋ยวเก็บนั่นแหละ แต่ก็สามเอง งั้นไปต่อ ใครก็ได้ช่วยเก็บเงินด้วยแล้ว เดี๋ยว โอเคลบครบแล้วงั้นเดี๋ยวไปนี่เลย ไประเบิดนี่ โอ้ยมึงโผล่มาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยม โอ้โห แม่งเอาเงินไปเลยครับไอ้เงิน10อย่างที่มันเอาไปนี่คือมันเอาทันทีเลย แล้วมันก็ขโมยเงินเราไปด้วยไอ้หำ เดี๋ยว โอ้แม่ง ไอ้เชี่ย เกิดมาก็ตายอีกแล้ว โอ้โหแม่ง อีกรอบหลายรอบแล้วเนี่ย มากันต่อฮะ กินเนตมาเนี่ยมันขโมยเงินไง
Got him!
แม่จะขโมยเงินเหรอ แล้วเงินอยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเงิน แคชเดพสิต ได้แล้ว เดี๋ยว โอ้ยคว้างอีกแล้วโมโลทอฟ
I got that one.
มีคนป่วนนะ ตายดิครับ นั่นแหละ ไป ไม่มีเงิน เดี๋ยว โอ้ยอีกแล้วฮะแม่ นกติด Wi-Fi คุณพี่ แม่ แฟนตาซีจริงเลยจริงฮะ จะเซอร์เรื่องไปถึงขนาดไหนต้องนกติด Wi-Fi เนี่ย มา เดี๋ยว เวลายิงเนี่ยแบบว่าเกรงใจเราด้วยนะ ส่งไป <coughs> โอเคเรียบร้อยมา โอ้ย อีกแล้ว ตายแบบไร้สาเหตุนะ สิริกร2009นะอันนี้น่าเป็นคนไทยนะฮะ ดูจากชื่อแล้ว แม่ง ขโมยเงินไม่ได้สักที เราก็ไปเรื่อยฮะ ลงไปข้างล่างต่อ ต้องจัดการให้หมดก่อนดีกว่า มองยากชิบเป่งเลยเกมเนี้ย มา เก็บ เรียบร้อย ยิงคุ้มกันด้วยเร็วๆ เอาอีก 33,000 แล้วตอนนี้ หมดปั๊มเงินในตำนาน 8 9เอายา เอ้ยอีกหนึ่ง เรียบร้อยไป ตรงนี้ โอเค อ้าว ผิดที่ อ้าว ตรงนู้นไปไหนวะ งั้นฝั่งนี้ไว้กัน โอ้ยมันต้องอ้อมยาวเลย โอ้ยเอาแล้วไงนี่เจอแล้ว มีคนกำลังขโมยอะ มีคนกำลังขโมยเงินเรา เจอแล้ว เอาดิ มาดิ ไป เรียบร้อย ภารกิจสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนี้ต่อ <coughs> ลงนี้ หาบันไดลงก่อน นี่ กำลังนำนะตอนนี้กำลังนำ เฮ้ย อ้าวยิงไม่ติด เกิดอะไรขึ้น กดยิงไม่ได้เหรอเมื่อกี้ โอ้โหแม่ จอยดับก็ไม่ใช่เพราะมันก็ชาร์จแล้ว งั้นก็ตรงนี้ต่อ <coughs> เดี๋ยว โอ้โหแม่ง โอ้ยโอ้โหอีกแล้วฮะ ตัวป่วนมาอีกแล้ว ไม่รู้จะป่วนไปถึงขนาดไหนวะ เดี๋ยวนี่ กำลังเก็บเงินอยู่ ขโมย มันมีใครช่วยขโมยเดี๋ยว โอ้ยออก โดนอีกแล้ว การตายไม่ใช่เรื่องตลกนะตายหลายรอบแล้ว คิวใครก็ไม่ได้แค่คิวเลย ไอ้โหมดเนี่ยคิวเดทแบบว่าคือกระจุยอย่าบอกเลย นี่ ลงไปก่อนลงแบบ007นะฮะ เดี๋ยวลงมันอยู่นี้เนี่ยลงข้างล่างไป แล้วก็ ไปเลย โอ้ยเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว แกน้ำตายโอ้ยมองไม่เห็น โอ้โหแม่ง <coughs> โอ้โห นั่นไง กำตามสนองฮะ แซมคาสโนวาเหรอ อีก5 ที มากันต่อฮะ ไป มีคนคุยใกล้ๆ ใคร เฮ้ยได้เงิน นี่ครบได้ไง อันนี้วอลฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวเราไปตรงนี้ เดี๋ยว กระโดดดิ ขึ้นไปเรียบร้อย ไปตรงนี้ฮะ <coughs> นี่ ต้องไปตรงนี้เลย อ๋อมีโก้ นี่ถึงแล้วเอาไปแล้ว <coughs> 125แล้วตอนนี้ งั้นเดี๋ยวเรากลับไปต่อ โอเค ตายไปดิอะไรเดี๋ยว ใคร โอ้ยโอ้โห คุณพี่ครับ นี่ยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะโอ้โห ระเบิดมันโดนตรงเราพอดีเลยนะฮะ สุดยอดมากอ่ะ ไม่นึกว่าจะดวงซวยขนาดนี้ฮะ นี่ ไปนี้โอ้ยเดี๋ยวโอ้ แม่วัวร้องฮะ มีแม่วัวมาแคสเกมด้วย <laughs> เดี๋ยว นี่ตรงนี้ ลงไปครับ เราไม่เอา เดี๋ยวลงไปก่อน แล้วก็โอ้ย ได้เงินเก็บนี่ อีก เอาไปเรื่อย โอ้ยช้าจังเฮ้ยข้างหลัง ใคร เดี๋ยว ต่อ เฮ้ยข้างหลัง โอ้นี่ไงฮะ ใคร โอ้ยเจอแล้วมันอยู่ตรงนี้ฮะ จัดการก่อน โอ้ อีกแล้วโอ้โห ตายต้องแบบเอ็กโคด้วยฮะสไตล์ Rockman ใครเคยเล่นเกม Rockman ดีกว่าหรือเปล่าครับ โดนทีนี่แบบอ่อมเลยอ่ะ นี่ <laughs> ตรงนี้ โอ้ย นี่เราเห็นเป็นสเต็ก หรือไงครับ แม่งเอา Incendiary Device มาโยนเลย แล้วกลายเป็นสเต็กย่างสังงั้น เดี๋ยวสเต็กสปอร์ ตรงนี้ดีกว่า อ้าว ไม่ได้ต้องลงนี้ ลงแบบ007ตื่นไอ้หำเร็ว มาเร็ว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  โอ้ <laughs> เอาอีกแล้วเอ็มเบมฟันเนี่ย <laughs> คือไม่หามากจริง <coughs> เราเส้นตื้นนะฮะขอบอก เลยแค่13เองยังสู้อะไรไม่ได้ไงวะ ตายดิ ไม่ตายไม่ตาย ต่อ โอ้ เออ ขี้แตก เอาดิ โอ้โห ไอเชี่ยแม่ง เอาอีกแล้วฮะ นี่ดีกว่า เรียบร้อยฮะ อยู่ก็แบบว่าตายแบบงงๆ เก็บเงิน เรียบร้อยมาขโมยขโมย เอาอีกแล้ว เออ อะไร เอาอีกดิ เออ เรียบร้อย จะชนะแล้ว อีก5 นาที 4 3 2 1 0 เย้ เรียบร้อยแล้วชนะแล้ว สกอร์ 7,500 ฮะ โอ้โหแม่ ตะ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 โอ้โหเก็บมันเป็นโหมดปั๊มเงินอย่างดีเลยนะฮะ 7,500 ได้ไงเนี่ยโอ้โห สำหรับคลิปนี้ครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย